มารู้จักกับ Higher Self หรือ H S กันเถอะ โดยครูพินนท์กลุ่มกายแสง Higher Self มีหลายระดับ ทั้งที่กำลังวิวัฒน์และวิวัฒน์แล้ว ที่กำลังวิวัฒน์จะอยู่ในมิติที่สี่ที่ยังมีอัตตา การไปยกย่องว่า Higher Self เขามีพลังเหนือกว่าเรา รู้มากกว่าเรา หล่อเลิศ สวยเป็นนางในฝัน นั่นเป็นโลกิยะ ถ้าเรายินยอมให้ Higher Self นำทางเรา หรือแทรกแซงเรา นั่นเท่ากับว่าเรากำลังด้อยค่าตัวเอง เราจะสูญเสียศักยภาพของตนเองในกายมนุษย์ เราจะไม่สามารถเป็นตัวของตัวเอง จะควบคุมตนเองไม่ได้ เมื่อจิตวิญญาณต่างมิติเข้ามาใช้ร่างเราบ่อยๆ จะมีผลต่อร่างกาย เพราะคลื่นความถี่ต่างกัน บางครั้งบางทีมีพลังงานลบจากมิติเขา และจะมีพลังที่เป็นปฏิปักษ์ต่อร่างกายและจิตใจเรา จะทำให้เราป่วยและอายุสั้น สติไม่อยู่กับตัว พูดแต่กับมิติอื่น ไม่อยู่ในร่องในรอยพลังงานปัจจุบัน คนจะมองว่าเป็นบ้า ให้เลือกเชื่อมต่อกับ Higher Self มิติสูง เพราะเขาจะเป็นความรักไร้เงื่อนไข ที่จริงแล้ว Higher Self เขาเคารพเรา มองเราสูงส่งเสมอกัน และส่งเสริมให้เราได้มากกว่า เพราะเราก็เป็นเขา เป็นจิตวิญญาณเดียวกัน ส่งเสริมเราก็เท่ากับส่งเสริมตัวเขาเอง เขาจะมาหนุนส่งแต่ไม่แทรกแซง ทางเลือกและการตัดสินใจเลือกในการเป็นของเรา แต่ Higher Self ระดับล่างจะไม่สนเราจะใช้เราเป็นเครื่องมือในการทำภารกิจเขา หรือแทรกแซงทางเลือกเสรีเรา แทรกแซงการตัดสินใจในการเป็นของเรา ผลคือ เราอาจจะพลาดในการมีชีวิตอยู่บนโลก ภารกิจเราพันธสัญญาเราจะไม่ได้ดำเนิน กฎของจักรวาลก็คือ ห้ามแทรกแซงทางเลือกเสรี เว้นแต่เราจะอนุญาต และจะไม่ใช้ฤทธิ์อำนาจในมิติเขามาใช้กับมนุษย์ วิธีจัดการกับผู้มาแทรกแซง หนึ่ง ยกระดับจิตเราให้มีพลังอำนาจ นั่นคือเป็นรักไร้เงื่อนไข สอง ประกาศออกไปว่า ในนามของก็อดฉันไม่อนุญาตให้ใครหน้าไหนมามีอำนาจเหนือจิตใจร่างกายฉันเด็ดขาด จงไปเสีย ด้วยความรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ ขอบคุณครูพี่นนท์ สวรักษ์สุวรรณเครือ เรียบเรียง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก